ใส่เลยมัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ สปป.ลาวนำเด้อครับ มื้อนี้บ่าวอีสานคนบ้านๆ ก็สิพามากินอาหารเที่ยงครับ นี่ได้เมนูส้มตำ ต้มอึ่ง แล้วก็ทอดหมู บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮาคือเก่าครับ สดชื่นแจ่มใสครับ ตำบักหุ่งยามเที่ยงๆ นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มา มา มาครับ บัดนี้ ลงมือเลยนะครับ อึ่งต้มครับ อึ่งไข่กินไปแล้วครับ มื้อนี้มาเฮ็ดอึ่งเผาน้อยครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดครับ มาหากินข้าวท่งไฮ่ท่งนา แซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้อง คันว่าตำบักหุ่งนั่นจะสุดยอดแล้วครับ อยู่นำบ้านนอกเฮา อย่าสิหากินของแพงหลายครับพี่น้อง อยู่ยังไงกินยังไงครับ ประหยัดครับ เผ็ดขนาดครับ ตำบักหุ่งอะไร มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นมาพร้อมครับเนี่ย เอามาซาวกับตำบักหุ่ง มาเด้อครับ ไผบ่ทันได้กินข้าว แซ่บๆ นำกันครับ อยู่นำบ้านเฮาบ่ต้องกินอาหารหรูหราหมาเห่าหรอกครับทุกคน กินอาหารพื้นบ้านเฮาแซ่บคักนะครับ โอ้ย ข้าวปุ้นกะแซ่บครับ ซาวใส่กันเลย ขออนุญาตใส่มือนะครับเนี่ย บ่ทันแล้ว ใส่ช้อนบ่แซ่บครับ เอามือเอา บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ นี่ อยู่บ้านบ่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันฮ้อนครับ นี่ สู้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาบ่ได้หรอกครับ โอ้ เย็น มีแฮงครับ เบิ่งแล้วก็ฝากจักหน่อยนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานคนบ้านในการทำคลิปต่อไปเด้อครับ สาธุครับ ผู้ใดเบิ่งให้ร่ำให้รวยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้ถืกรางวัลที่ 1 ครับมื้อนี้ ซาวจักหน่อย ซาว ซาวจักหน่อย ใส่เลยมัน นี่ละเจ้าข้าวปุ้นซาวของแท้ครับ เอามือนี่ซาว ซาว ซาวเลยครับ ไอ้ข้าวปุ้นซาวของแท้ มา